แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้า ละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโต แม่ ถนอม แม่พายพองย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนา อะไรไม่ใช่ใดนะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมครวญชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ๋ย ค่าน้ำนมครวญชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิ บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ๋ย
21 มิถุนาผมร้องลาอีกคน21 มิถุนาผมร้องลาอีกคน คราวนี้มาสองคนกับทศพล ฮี
เดี๋ยว
มาผ่าน
พอหยุดก่อน
อะไร
ทำไมไปลากนามสกุลถ้ายาวเหยียดอย่างนั้นล่ะพ่อ
<laughs> พอเชียร์เองนะเนี่ย
ไม่ต้องมาเชียร์คำนี้หรอกไปเชียร์คำอื่นนู่นเถอะ
ไม่อ่ะ
ลากถ้ายาวเดี๋ยวหน้าเขากลัว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เฮ้ยรุ่นนี้ยังมีอ๋อเหลออีกรุ่นพ่อเนี่ยบ้านผมก็เอ๋อเหลือกันหมดแล้วนะพ่อ
เฮ้ยบ้านะสิโอ้โห ไวยพจน์ทศพลสองคนรวมกันลาแทนลูกหลานทุกท่านทั่วไทย
โฟเอสลงทุนชุดคู่บุญคู่บวชนางเอ๋ยนางเอ๋ย เด็กเอ๋ย ไม่ได้โม อวดขอลาบวชแทนให้สองคนช่วยร้องให้ดังก้องทั่วไป เราเกิดมาเป็นชายถ้าบวชได้และดี
แทนคุณพ่อแม่ที่ดูแลเลี้ยงมาบวชสักหนึ่งพรรษาเราเกิดมาชาตินี้เป็นมงคลชีวิตที่เราคิดทำดีพระคุณพ่อแม่นี้สุดที่จะรำพัน
เราเกิดเป็นกายสมเป็นชายทุกอย่างอ้วนบางผอมบางแล้วแต่ร่างเรานั้น
และมีจมูกคิ้วคางทุกอย่างเหมือนกันและมีไอ้นี่ไอ้นั่นเหมือนกันทั่วไป
เดี๋ยว พ่อ อะไรอีกเนี่ย
อะไรอีกแล้ว
อะไรเนี่ยไอ้นี่ อ้นั่นเนี่ยพ่อมันกำกวมนะเนี่ย
อ้าวพลาดอีกแล้วเหรอ
ร้องให้ชัดๆจะๆไปเลยเดี๋ยวเขางงกัน
อ๋อเหรอ ละมีจมูกคิ้วคางทุกอย่างเหมือนกันมีแขนขานั้นเหมือนชายชะกันทั่วไป
อ๋อเหรอ <laughs> นึกว่าอะไร เป็นบุญหนุนนำ
3 4
มโนกรรมสาม ที่ลูก ได้ ได้ประมาท
ได้ประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ต่อบิดามารดา
ต่อบิดามารดา
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และลับหลัง
ลับหลัง
ทั้งที่จำได้
จำได้
และจำไม่ได้
จำไม่ได้
ลูกขอขมาลาโทษ
ขอขมาโทษ
ได้โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ลูก ด้วยเทอญ เพื่อไม่ให้ เป็นบาปเป็นเวร
เป็นเวร
เป็นอุปสรรคขัดขวาง
อุปสรรคขัดขวาง
ต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมของลูก
การปฏิบัติธรรมของลูก
ในโอกาสต่อไป
โอกาสต่อไป
ทีนี้ก็เอาดอกไม้ให้คุณพ่อคุณแม่นะเอาดอกไม้ก็รับนะ
ได้บวชลูกคราวนี้ขอให้มีคุณค่า
ลูกไทยล้านไทยตั้งใจบรรพชาบวชสักหนึ่งพรรษา ทดแทนค่าน้ำนม
เออ เออ เออ
อ๋อ
เอออะไร